บ้านสไตล์ loft เนี่ยต้องการโชว์ครับ ทีเนี้ย
อืม
พอไปโชว์ท่อ พี วี ซี ไม่ค่อยสวยครับ
เออจริงอันนี้จริง
ครับ ถ้าเคยเคยเห็นบ้านสไตล์ loft ที่เป็นโชว์ท่อโลหะ
อ่า ครับ
กล่องก็กล่องโลหะโหได้ความงามมาอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืมอ่ะ
ครับ โลหะนี้ยังมีโลหะหนากับโลหะบางนะครับ พวกท่อ ไอ เอ็ม ซี โหหนามาก แต่อันนี้เขามักจะไม่ได้ค่อยโชว์ ตามโรงงานที่แบบว่ามีสายไฟจำนวนมากอยู่ในท่อ บางทีไม่ใช่จำนวนมากที่จำนวนเส้นนะ แต่เป็นสายไฟใหญ่มาก ทองแดงแบบใหญ่เท่านิ้วก้อยเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งก็จะร้อนใช่ไหมถ้าอย่างนั้นคือจะร้อนในท่อก็จะร้อน
มันจะเป็นท่อเมน
อืม
ที่แบบว่าป้องกันเลยว่า เช่นรถแบ็คโฮไปเหยียบไม่ได้ หรือว่าถนนทรุดไปโดนไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
อันตรายถึงขั้นระเบิดหรือว่าปิดทั้งโรงงาน
อืม
ตัวสายไฟก็จะเป็นสายไฟที่มีฉนวนหนามาก
อืม
หนากว่า พี วี ซี ไปเยอะเลยครับ และบางทีเป็นฉนวนสองชั้นครับ
อืม
อย่างสายไฟที่เรียกว่าสาย
อืม
เอ็น วาย วาย ครับ
อืมคือโดยโดยโดยสายเขาก็จะ
จะเป็น
safety มากอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ท่อนี้คุมเข้าไปอีก
safety ใช่ แล้วแบบระดับรถแบ็คโฮเหยียบเกี่ยวยังไม่ขาดอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ อื
แล้วยังเอาเหล็กไปมาคุมอีกทีนึง
ม อื
เพราะบางทีว่ามันลอดใต้ดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเรื่องความชื้น
ม อืม
ต้องการให้อยู่ทนนานแล้วก็
อืม
safety สูงสูง หลายเท่าตัวเข้าไปอีกครับ
อืม